สวัสดีครับ นี่เป็นเช้าวันที่สองของการกักตัวครับ วันนี้ก็รู้สึก ปวดหัวนิดๆครับ ปวดหัวแล้วก็ท้องเสีย เหมือนจะไข้ครับ เจ็บคอหน่อยหนึ่งปวดหัว บ่รู้ว่าเป็นโควิดหรือเปล่า แต่ก็มีอาการปวดหัว แต่เมื่อวานน่ะฝนมันตกครับ อากาศเปลี่ยนจากร้อนๆแล้วฝนตกแล้วเมื่อคืนผมก็ถอดเสื้อนอนหน่อย บ่รู้ว่าจะเกี่ยวกันบ่ปกติผมใส่เสื้อนอนแล้วเมื่อคืนผมถอดเสื้อนอน นอนดึก นอนเที่ยงคืน ตื่นหกโมงเช้า นั่นแหละครับ แต่ก็บ่รู้คือกันว่าจะแบบจั่งใด แต่ตอนเนี้ยรู้สึกว่าปวดหัว ที่แรกก็เจ็บคอเหมือนจะเป็นไข้ แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มจะดีขึ้นแล้วอาการเจ็บคอ ปวดหัวก็เริ่มจะดีขึ้น ครับ ก็นั่นแหละ มาอัปเดตสถานการณ์ให้เบิ่งแบบว่ามื้อนี้เป็น มื้อ เอ้ย เขาเอิ้นว่าสองคืนกับนี่มื้อที่สาม เช้า เช้าคืนที่สองครับของการกักตัว ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ